นิทานเรื่อง ฮิปโปน้อยและดอกไม้แห่งความหวัง ในทุ่งหญ้าเขียวขจีริมแม่น้ำ หมูเด้งกำลังเดินเล่นอยู่ เขาได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ หมูเด้งเดินเข้าไปดูและพบกับ กระรอกน้อยสีทอง ที่กำลังซ่อนตัวและร้องไห้อยู่ เป็นอะไรไปเหรอ หมูเด้งถามด้วยความเป็นห่วง กระรอกน้อยตอบว่า ฉันทำเมล็ดพันธุ์ดอกไม้แห่งความหวังหายไป ฉันอยากจะปลูกมันเพื่อให้เพื่อนๆในทุ่งหญ้ามีความสุขและมีกำลังใจ แต่ตอนนี้ฉันหาไม่เจอแล้ว หมูเด้งพูดอย่างมั่นใจ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะช่วยหาเมล็ดพันธุ์นั้นเอง พวกเขาเริ่มการเดินทางออกตามหาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้กระรอกบอกว่าเมล็ดน่าจะตกอยู่แถวลำธาร พวกเขาจึงเดินไปที่ลำธารและพบกบตัวเล็กที่ติดอยู่ในดักแด้ของแมงมุม หมูเด้งช่วยปล่อยกบออกมา กบบอกว่า ขอบคุณมาก ฉันเห็นบางอย่างเหมือนเมล็ดพันธุ์ลอยไปทางถ้ำข้างเขา พวกเขาเดินทางต่อไปยังถ้ำ แต่พบว่าเมล็ดพันธุ์ไม่ได้อยู่ในนั้น กลับมี นกตัวน้อย ที่หลงทางอยู่ในความมืด หมูเด้งจึงช่วยพานกออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย สุดท้าย พวกเขาเดินต่อไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำ กระรอกน้อยสังเกตเห็นบางอย่างสะท้อนแสงอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ นั่นไง เมล็ดพันธุ์ของฉัน กระรอกร้องด้วยความดีใจ หมูเด้งและกระรอกช่วยกันปลูกเมล็ดพันธุ์ลงในดิน และรดน้ำจนดอกไม้แห่งความหวังเริ่มเบ่งบาน ดอกไม้นี้มีสีสันสดใสและกลิ่นหอมชวนฝัน มันเปล่งแสงระยิบระยับ ทำให้สัตว์ทุกตัวในทุ่งหญ้ามีความสุขและมีกำลังใจ หมูเด้งพูดว่า บางครั้งการช่วยเหลือกันและกันทำให้เราได้พบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือกันและความพยายามร่วมกันนำไปสู่สิ่งที่ดีงามในชีวิต